ยังไง อู้ เฮียโคตรสวย อาแลนซอน ซอนยังไง หูย ปาก ปากขอหน่อย เออ ไปซอน ซอนลองหน่อย เรียบร้อย โอบา ไปให้ซอนแล้ว ซอนขอก้อยนะ ซอนขอก้อยนะ โอ้โหเฮียไม่ต้องเขียวหรอก ปาร์คปั่นหน่อย ปาร์คปั่นหน่อย เออ ปั่นตรงนี้นะ เรียบร้อยดิ ฝังไม่ดิ ยังไม่หมด ยังไม่หมด สอนเน้นๆ เรียบร้อย เข้า ติดม่วง ติดม่วงอันนี้ติดม่วงอัน ไป โอ้โหยังงาม ยังไง อู้ เฮียโคตรสวย อาแลน เออ ไป เอาคันเซโร่นี่ว่ะ ส่องหน่อยดิ เรียบร้อยโคตรสวย เอาลืมปรับแผนก็ว่าซอนมาอยู่ในตรงนี้ ขอหน่อย เออโคตรสวย เออเฮียมาอีกที ก้อยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรสวย สวยมาก ว้า สวยมากไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้สิ สวยดิ ไป เข้าสู่แล้วเรียบร้อย สวยงาม มาเน่โอ้โหโคตรสวยไอ้เหี้ย ปาร์คเอาหน่อยดิ ใครว่าซอนดีกว่า ซอนได้อยู่เรียบร้อย คือมึงหน่วงแล้วแม่งหน่วงหนักกว่าเดิมอ่ะ อุ้ยเข้าอ่ะสวยมาก จบไปนั่นแหละ